สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของเรานะ วันนี้เราก็มาตามนัดกันอีกแล้ว มีพัสดุมาส่งด้วยกัน2พัสดุด้วยกันแต่คาดว่าน่าจะเป็นการ์ดเพราะว่ารอบนี้เราสั่งแต่การ์ดทั้งนั้นเลย แต่ไม่รู้ว่ามันคือการ์ดอะไร โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาแกะกันเลยดีกว่านะแต่เราจะขอแกะเป็นซองนี้ก่อนละกัน มาเริ่มกันเลย โอเคของอยู่ตรงนี้ ชุบ โวแถมการ์ดโลโมมาให้อีกแล้วอ๋อรู้แล้วถ้าเป็นการ์ดบางทันน่าจะมีอันเดียวเพราะว่าเราสั่งการ์ดบางทันมาแค่อันเดียวนั่นคือการ์ดของ Persona เวอร์ชัน1พี่ชูก้า ติ้งตองนี่นั่นเอง นี่อันตอนนี้เราตามเก็บการ์ดของบางทัน7คนเวอร์1อยู่นะเราชอบแบบความ art ของการ์ดแบบนี้มากอะมาดูสภาพการ์ดกันว่าจะเป็นยังไง โอ้สวยงามเข้ามาชิ้นต่อไปแล้วนะคือกล่องนี้นั่นเอง ขอขยับไฟมาใกล้ๆกันหน่อยเมื่อกี้คือพี่ชูก้าแทบมองไม่เห็นหน้า แกะกันเห็นเขียนว่า by B และอันนี้ก็คือ yearbook ของเจโน่นั่นเองนะฮะติงตองนี่นะฮะก็คือ yearbook ของน้องเจโน่นั่นเอง เดี๋ยวมาดูสภาพการ์ดกันโอเคโดยรวมถือว่าดีมากการ์ดวันนี้ก็เป็นการ์ด2ใบนี้ด้วยกันนะครับเนี่ยทุกคนตอนนี้เราเก็บตามเก็บคอลเลกชันของ Persona เวอร์ชัน1อยู่นะทุกคนตอนนี้ได้4คนแล้วเราคิดว่าเราจะไม่รีบเก็บอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันตามหายากถ้าเราอยากได้เมื่อไหร่เราก็จะหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราไม่ได้อยากได้อะไรขนาดนั้นเราก็เก็บเรื่อยๆดีกว่าว้ามาอีก1วันอันนี้ก็มีของมาส่งเรา1ชิ้นด้วยกันนะแต่อันนี้เรารู้แหละว่ามันคืออะไรมันคือคิโนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเปิดกันเลยดีกว่าว้าวของแถมเยอะมากทุกคนดูดิเรามาดูของแถมก่อนได้ปะอุ้ยแถมอันนี้ให้ด้วยอันนึงกรอบการ์ดรูปน้องโน่อันนี้น่ารักมากทุกคนนี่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 สติกเกอร์สามอันนี้น่ารักมากทุกคนขอบคุณสำหรับของแถมเราก็มาดูไฮไลท์ของเราดีกว่านั่นคือนี่คีโนะ NCT 2020 Resonance Part 1 เราสั่งคิโนะนี้มาเพื่อที่อยากได้การ์ดใบนี้ของน้องโน่นะทุกคนมาถึงแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสภาพการ์ดกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ไม่ต้องแกะออกมาก็ได้เนาะดูข้างนอกนี่แหละ ระดับความเจ็บของการ์ดอยู่ในที่ระดับเจ็บมาก เอามาเทียบกัน คือถ้าน้องโน่เอามือไว้ใต้คางเมื่อไหร่ การ์ดแพงเมื่อนั้นทุกคน เรามาดูตัวคิโนะกันดีกว่า อันนี้ก็คือตัวคีโนะคิดว่าอาจจะปล่อยออกไปแหละ เพราะเราจะเก็บแค่ การ์ดน้องโน่ไว้ แล้วก็จะปล่อยคีโนะออก ตอนนี้ขอลองดูก่อนว่าเป็นยังไง วันนี้ก็มีของมาส่งเราด้วยกัน2ชิ้น ก็จะขอมาเปิดชิ้นนี้ก่อนเลยละกัน การ์ดชัวร์ๆ <laughs> เพราะเราสั่งแต่การ์ดมา อ๋อ การ์ดจีซอง my first and last จีซองก็คือ main รองของเรานะ เราชอบน้องมากเลย น้องแบบมีความน่ารัก มีความเด็กอะ่ะ แล้วเราก็ตามหาการ์ดน้องเหมือนกัน รู้สึกว่าการ์ดนี้น้องน่ารักดี เราก็เลย F มาหรือซื้อมานั่นเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูสภาพการ์ดกันว่ามันเป็นยังไง สวยงาม ไม่มีตำหนิตรงไหนเลย จีซง จีซองอี มา เราก็มาดูที่ชิ้นนี้ก่อนเลย คือแบนมากอะ อ๋อ มันคือ Season Greeting ของเจโน่ไอเราอะตามหาอยู่พอดีแล้วเผอิญเราไปเจอเขาปล่อยสิทธิ์พอดีอะเราก็เลยซื้อสิทธิ์ต่อเขาอะแล้วเขาก็จ่ายค่าส่งให้เรา เราก็แค่ออกค่าของให้เขาแค่นั้นเอง นี่ คือที่จริงอยากได้แค่การนี้เฉยๆเว้ย เรามาดูกันเลย ได้ photocard 2ใบ ได้โพลารอยด์1ใบ แล้วก็ได้ของ rare อีก1ใบ นั่นก็คือ การ์ดตัวนี้นี่เอง rare อ้าว มีการ์ดข้างหลังอีกนี่ว่ะ คือการ์ดเนี่ย การ์ดอันเนี้ย rare กว่าการ์ดนี้อีกนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราเห็นคนปล่อยการ์ดนี้เยอะมากอะแต่การ์ดเนี้ยไม่ค่อยเห็นคนปล่อยเลย อันนี้ก็มีของมาส่งเราอีกหนึ่งกล่องนะ ซึ่งก็คิดว่าเป็นการ์ดอีกแน่นอน มาแกะกันเลย ว้าว แพ็กเกจน่ารักอยู่ อุ้ยมีของแถมด้วย มันคืออะไรอ่ะ แต่เป็นแบบการ์ตูนแบบซานริโออ่ะ อันนี้ก็คือแม่ค้าขอบคุณ โอ้ การ์ดน้องเลอร์จากอัลบั้ม We Go Up ทุกคนเราชอบมากเลยการ์ดนี้เราก็เลย F เข้ามา มาดูการ์ดกันก่อนดีกว่า นี่ เรา F การ์ดนี้มานะ น้องน่ารักมากเราก็เลย F มา ซึ่งเฉินเลอร์เป็น main รองๆแล้วนะ main อันดับ 3 ที่เราชอบ โอเคเดี๋ยวมาดูการ์ดกันเลยดีกว่า เห็นไหม คราวนี้น่ารักมากอ่ะ โอเคทุกคนเราก็จะมาสรุปสิ่งที่เราได้ทำการแกะพัสดุของ EP ที่ 2 นะ เราก็จะมาสรุปว่าเราได้ซื้อการ์ดหรือซื้อของอะไรไปบ้าง ก็เริ่มแรกเลยคือการ์ดพี่ Suga Persona Version 1 ตามด้วย Yearbook Jeno ต่อมาก็เป็นคีโนการ์ดเจโน่แต่คีโนเราเอาไว้ที่อื่นนะ ก็เลยให้ดูแต่การ์ดก็พอ ต่อมาคือ Season Greeting Jeno เอาให้ดูแค่การ์ดก็พอเหมือนกัน แล้วก็การ์ด My First and Last G Song และสุดท้ายเลยก็คือการ์ด We Go Up ของน้องเชลเลอร์ โอเคทุกคนแล้วก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่เท่านี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป EP หน้าก็ยังมีการมาแกะพัสดุอีกเช่นเคย แต่จะเป็นอะไรนั้นก็ขอให้ทุกคนนะติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็안녕 บ๊ายบาย